สวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่กับผมนะครับสร้างออดกับช่องบั้งไฟแสน Studio อีกคือเก่านะครับ มื้อนี้นะครับ มีภารกิจนะครับ ไปรับ อุปกรณ์ใหม่นะครับ ผมสั่งเห็ดบล็อกใหม่นะครับพร้อมไฮดรอลิกตัวใหม่นะครับ เพื่อเอามาพัฒนานะครับค่ายเพราะว่า มีหลายคนถามบั้งไฟหกหุนเข้ามานะครับ ผมบ่มีบล็อกหกหุนนะครับ ก็เลยสั่งให้หมู่เฮ็ดให้นะครับอยู่ศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางสู่ศรีสะเกษครับ ไปรับบล็อกใหม่นะครับ ภารกิจมื้อนี้ติดตามกันเลยครับ ออกเดินทางแล้ววันนี้มีโชเฟอร์มาขับรถให้ครับ โชเฟอร์ รถแห่ดังระดับประเทศนะครับ โชเฟอร์รถแห่พรชัยนะครับ มาขับรถให้ เดินทางกันเลยครับ นี่นะครับ ตอนนี้เขาก็ได้เดินทางมาถึง หม่องเฮ็ดบล็อกแล้วนะครับน้องเพิ่นเฮ็ดไว้ให้นะครับ ตอนนี้เขามาฮอดแล้วครับ มาเบิ่งกันเลยนะครับเพิ่นได้ทดลองอัดไปแล้ว2-3บั้งนะครับ นี่ครับ บล็อกใหม่ครับ
ใช่
บล็อกตัวใหม่นะครับ นะครับ ผลงานที่เป็นอัดนะครับ สวยงามเลยนะครับบล็อกนี้นะครับ เพิ่นสิบ่ขายแล้วครับเทียแรงไม่หยาดเอาของเพิ่นนะครับ บล็อกตัวใหม่บล็อกตัวนี้จะไปประจำคานอยู่ค่ายอัมพวัน FC แหละนะครับ เอาไปหมดนะครับ เอาหัวทอต้มหางนะครับ บล็อกแท่งหู้ มายึดเอาเลยนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเดินทางกลับ บ้านนะครับ ชุดนี้ ขนของขึ้นรถกันครับ ขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ บอกไหม เตรียมเดินทางกลับสู่ค่ายอัมพวัน FC ครับ เดี๋ยวไปอัดให้เบิ่งนะครับ อัดหกหุน นี่นะครับ เตรียมจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ นี่นะครับ หลังจากเขาเดินทางมาจากศรีสะเกษนะครับ บอกเขาก็ได้มาถึงค่ายเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยมาติดตั้งแล้วนะครับ ผม เอามาฮอดมันพอดีมันฝนตกนะครับ เลยบ่ได้ถ่ายคลิปต่อเนื่อง ผมก็มาทำการอัดนะครับ ผมได้ทดสอบอัดไปแล้ว หลายบังแล้วนะครับ 2-3 บังนะครับ ผลออกมาก็ บังแรกบังสองยังบ่ผ่านนะครับ พอตกมาบังสามบังสี่เริ่มโอเคนะครับ ใส่ได้แล้วนะครับ นี่คือบล็อกไม้ครับ เขามาประจำค่ายตัวนี้ อัดหกหุนอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้แต่ว่า เดี๋ยวผมจะไปซื้อเหล็กมา เฮ็ด บล็อกสี่หุนจะใส่ตัวเดียวกันอัดนะครับ อัดในแท่นเดียวกัน สี่หุน สามหุน สองหุน จะใส่เป็นแท่นนี้เลยนะครับ เหลือทาสีนะครับ สีบ่ทันได้ทานะครับ ตอนนี้ยังเป็นสนิมอยู่ อาจจะเป็นมื้ออื่น อาจจะทาสีนะครับ แล้วก็บล็อกตัวเก่ายังอยู่คือเก่าครับ ตัวนี้ก็ยังใช้งานอัดสามหุนสี่หุนนะครับ ยังอยู่ตัวเก่าคือเก่านะครับ สภาพยังดีอยู่นะครับ นี่ครับ บล็อกตัวเก่า นี่บล็อกตัวใหม่ อยู่คู่กันนะครับ อัดสองบล็อก แต่ว่าอัดคนเดียวคือเก่านะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ อันนี้ผมได้ทดลองอัดมาแล้วนะครับ นี่คือบั้งที่อัดล่าสุดนะครับ นี่คือบั้งที่อัดล่าสุดนะครับ ขนาดหกหุนนะครับ บล็อกใหม่ ความยาว ถ้าใส่เทียดแล้วก็จะเกือบ 40 เซนนะครับ นี่นะครับ น้ำหนัก 7 ขีดนะครับ บั้งนี้คือบั้งที่สมบูรณ์ที่สุดในตอนนี้นะครับ ที่อัดออกมา ก็จะมีอีกบั้งหนึ่งนะครับ ผมอัดเกินนะครับ อัดกำลังมันเกินนะครับ บั้งนี้นะครับ 9 ขีดนะครับ อัดใหญ่เกินนะครับ อัดเกินขนาด แต่ยังเป็นบล็อกใหม่ครับ มันก็เลยยังมีติดๆขัดๆนะครับ ยังบ่ฮู้ว่าเราต้องอัดแฮงส่ำใดนะครับ อันนี้อัดเกินแฮงนะครับ 9 ขีด แต่ว่าคิดว่าจะเอาไปจูดคือเก่าแหละครับ บั้งนี้ นี่ครับ อันนี้ 7 ขีดนะครับ ใส่มาตรฐานแล้วนะครับ บล็อกใหม่นะครับ ให้เบิ่ง นี่ครับ สวยงามเลยทีเดียว บล็อกใหม่ อันนี้ยังจะมีไปแก้เรื่องสากนะครับ สาก ร่องสากมันหน่อยนะครับ เวลาอัดสากมันจะติดนะครับ จะไปกลึงร่องสากออกใหม่นะครับ จะเหลือทาสีนะครับ แล้วก็ไปเฮ็ดบล็อกเพิ่มนะครับ บล็อกสามหุนสี่หุน เอามาใส่รางอัดตัวนี้นะครับ รางอัดตัวนี้เร็วกว่าเก่าหลายครับ อัดง่ายกว่าเก่าหลายนะครับ ถือว่าเอาเข้ามาเสริมทัพมาซอยกันนะครับ ในการอัด ครับ สำหรับคลิปไปรับบล็อกใหม่มากะ เอาไว้ส่ำนี้นะครับ พ้อกันในคลิปหน้านะครับ สิมาอัดบั้งไฟหกหุนให้เบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ